สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี หกแปด นะครับผม สำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียว สาม ฮานอยเมื่อวานนี้ผมให้ สาม ผมเน้นพิเศษแล้วก็ปกตินะ พิเศษกับปกติไม่มาเลยทุกคน พิเศษกับปกติไม่มานะ รอบที่เน้นไม่มานะ ก็จะเข้าเป็นรอบที่ไม่ได้เน้นนะ เป็นรอบ วี ไอ พี รอบสุดท้ายเลยนะ ออกมา สองสาม นะ แล้วก็เข้าเป็นตัวกันนะ เข้าอยู่แต่ว่าเป็นตัวกัน เน้นก็เน้นไม่ถูก เน้นไม่ถูกรอบเลย มาเอาใหม่ครับผมหวยฮานอยนะครับผมนะวันนี้ วันนี้ก็จะเป็นจะเอาสามอีกไหมเนี่ย เบื่อนะ เบื่อแล้วเลขสามเนี่ย เอาหกแล้วกันนะ เอาหกแล้วกันนะ ถ้าพี่ๆอยากจับเลขสามก็จับได้นะ สามนี่ก็มาบ่อยนะ มาเกือบทุกวันเลย แต่ว่าวันนี้เอาหกแล้วกันก็จะมี หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกเก้า หกศูนย์ กันนะครับ หกแปด แล้วก็หกห้านะ ไม่มีแต่หกเจ็ดนะ คงไม่ออก คงไม่ออกมาหกเจ็ดนะ หกเจ็ดกับหกหก ตัวเน้น ตัวเน้นก็จะมี หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ แล้วก็หกเก้านะครับผม รอบที่เน้น รอบที่เน้นนะครับก็จะเป็น พิเศษนะครับแล้วก็ปกตินะ สามนอยนะครับผมนะวันนี้ก็ขอให้มีหกมาแล้วกันนะ ถ้าพี่ๆอยากจับตัวเดิมนะก็จะเป็นเลขสามนะ ถ้าจะจับเลขสามนี่ก็ก็จะเน้นเป็นพิเศษนะพิเศษกับ พิเศษกับปกตินะ ถ้าจะเล่นสามนะ อ่าก็มีเท่านี้นะครับผมสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะก็จบไปแล้วฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ